เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของตัวการพลิกฟื้นผืนดินแห้งแล้งนะครับสู่ความอุดมสมบูรณ์ครับ จากพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะครับแล้วก็น้ำท่วมซ้ำซากในอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีปัจจุบันนะครับสามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีหลังมีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เพื่อส่งน้ำช่วยในพื้นที่ทำการเกษตรรวมถึงทำประมงแล้วก็ผลิตน้ำประปานะครับปัจจุบันเกษตรกรสามารถทำเกษตรได้ตลอดทั้งปีมีรายได้ที่มั่นคงรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
ทุ่งนาเขียวขจีและพืชหลากหลายชนิดของเกษตรกรตำบลปะโคและอีก3ตำบลของอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีกำลังออกดอกออกผลตามต้องการจากพื้นที่แห้งแล้งหลังได้รับน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงที่ส่งน้ำมาอย่างพื้นที่การเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพมาตั้งแต่ปี 2521 พื้นที่แห่งนี้จึงทำการเกษตรได้ตลอดปี บัวลาเคนวงเกษตรกรบ้านการสามัคคีตำบลปะโคเจ้าของที่นา5ไร่เคยเดินทางไปทำงานต่างประเทศเพราะความแห้งแล้งแต่หลังจากสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงและทำระบบส่งน้ำผ่านคลองซอยและแยกซอยมาถึงที่นาจึงหวนกลับมาทำการเกษตร จากวันนั้นถึงวันนี้กว่า 40 ปีที่ยึดอาชีพเกษตรกรเต็มตัวบนความอุดมสมบูรณ์ทั้งปลูกข้าวปลูกพืชเก็บเมล็ดพันธุ์ขายมีรายได้มั่นคงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ปีนึงเฮ็ดสองเที่ย
รายได้เป็นยังไงบ้าง
รายได้ก็ดี ยังบ่ได้กับปีละ70,000 80,000ต้องปีกันในดีก็300,000 400,000หมดแล้วหัวหน้าเอ้ย แต่สวรรค์ ไปนอกก็บ่ได้ครึ่งสิ ไปนอกผมก็ไปมาหลายประเทศแล้วก็บ่ครึ่งสิ มีแต่ทุกข์ไปนอก แต่ว่าเฮ็ดเกษตรก็พอได้จับได้ใบ มีน้ำคว้างน้ำนี่มานี่ก็พอได้อยู่ได้กิน คันบ่มีน้ำคว้างมาเนี่ยโอ้ยสิไปทำงานทางใดบ่
ชาญหอมหวนเกษตรกรบ้านโนนสูงเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ทำการเกษตรได้อย่างอุดมสมบูรณ์บนที่ดิน10ไร่ปลูกข้าวเมลอนเลี้ยงกบและปลาในบ่อยึดอาชีพเกษตรกรที่มีความยั่งยืน
ได้มาเฮาบ่ได้ปรับพื้นที่เฮาก็อาศัยสูบเอา น้ำผ่านมานี่ก็สูบเอา สูบมาใส่สาไว้ยามนั้นเขาก็ดึงขึ้นมาใส่สวน
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างน้ำ
สมบูรณ์
สมบูรณ์เราปลูกอะไรบ้างปีหนึ่งทำอะไรบ้าง
เอาปลูกพริกปลูกโอ้ยกระเจี๊ยบเมลอน เลี้ยงกบเลี้ยงปลาหมู่นี่แหละ ปลูกกระเจียวของตลาด รายได้รายวัน
เคยมีขาดน้ำบ้างไหม เคยมีขาดน้ำบ้างไหม
บ่ เพราะฝากทางเสร็จมันก็เป็นห้วยใหญ่เด้ ผมเอาน้ำฟังพ้นมาก็ได้ มานี่ก็มีห้วยลงต้นยูคานกับห้วย มานี่น้ำ เกาะนี้มันเลยเป็นเกาะดีเลยมันเป็นเกาะ มันเป็นทางอ้อมด้วยนะ ที่แปลงนะ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง
อ่างเก็บน้ำห้วยหลวงเริ่มมาจากการสร้างเขื่อนระบายน้ำเพื่อส่งน้ำให้เกษตรกรในเขตพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีพื้นที่ชลประทาน 40,000 ไร่มีระบบส่งน้ำด้วยคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวาคลองซอยและคลองแยกซอยความยาวรวมกว่า 45 กิโลเมตรในปี 2513 ได้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงทางตอนเหนือของเขื่อนเดิมความจุ 135 ล้านลูกบาศก์เมตรเพิ่มคลองฝั่งซ้ายส่งน้ำในเขตพื้นที่อำเภอกุดจับความยาว 125 กิโลเมตร แบ่งพื้นที่รับน้ำเป็น 4 โซน 9 กลุ่มผู้ใช้น้ำขยายพื้นที่ส่งน้ำรวม 87,000 ไร่เมื่อปีที่ผ่านมามีเกษตรกรมีรายได้จากภาคการเกษตรกว่า 500 ล้านบาท
ย้อนไปเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้ว ความแห้งแล้งในแผ่นดินกุดจับ ได้เกิดขึ้น แล้วก็ได้มีการโครงการสร้างเขื่อนให้หลวงเมื่อปี 2513 จากนั้นก็ทำระบบส่งน้ำ ซึ่งในพื้นที่กุดจับนี้มี ความยาวคลองสายใหญ่ฝั่งซ้ายจำนวน 48 กิโล แล้วก็แบ่งออกเป็นคลองซอยอีก 10 คลอง แต่ละโซนแต่ละพื้นที่จะมีความแตกต่างในพันธุ์พืชเช่นโซนหนึ่งทางตำบลกุดจับ เด่นทางด้านถั่วลิสง เป็นแหล่งผลิตถั่วลิสงขนาดใหญ่ของอุดรธานี โซน2ตำบลเมืองเพีย จะเด่นทางด้านข้าวนาปัง พื้นที่แต่ละกลุ่มเหมือนกัน แล้วก็ทางโซน3ตำบลปะโค จะเด่นไปทางเมล็ดพันธุ์ ซึ่งหน้าฝนจะนำข้าวเมล็ดพันธุ์ส่งศูนย์เมล็ดพันธุ์ แล้วก็หน้าแล้งจะทำ พืชเมล็ดพันธุ์ ซึ่งจะมีบริษัทเอกชนเข้ามาสนับสนุน แล้วก็ให้องค์ความรู้ ส่วนด้านชลประทานสนับสนุนเรื่องน้ำซึ่งมีน้ำใช้ตลอดปีในพื้น แล้วก็โซน4ตำบลเชียงเพ็ง จะเด่นไปทางปลูกต้นเตย ปลูกใบเตย ส่งใบเตย ซึ่งการส่งใบเตยของเราทั่วภาคอีสาน ในเขตตำบลเชียงเพ็ง
พื้นที่ที่เคยแห้งแล้งในอดีต ปัจจุบันมีความเขียวขจี ปัญหาขาดแคลนน้ำ และน้ำท่วมซ้ำซากหมดไป จากการสร้างอ่างเก็บน้ำด้วยระบบส่งน้ำ และการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ สร้างความมั่นคงทางน้ำ ให้เกษตรกรในพื้นที่ทำการเกษตร ประมง และมีน้ำใช้ผลิตน้ำประปาได้อย่างไม่ขาดแคลน